Kick.
เจ Channel สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับผมรักเจ๊เอ๋น้อยๆขอให้รักนานๆนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เจนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม ครับขอบคุณที่มารับชมเจนะครับวันนี้เจมาทำอะไรรู้ไหม นี่เลย ครับ สั่งมาจาก Lazada ครับของเล่นใหม่ของจ๊ะเอ๋นะครับผม เก้าสิบแปดบาทรวมค่าส่งแล้วนะครับก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆรู้ไหมว่าในนี้มันมีอะไรนะครับผม ทุกคนมาลุ้นกันว่ามันคืออะไรเจ๊เอาอะไรมาเล่นนะครับผม อ่าเจ๊เอาอะไรมาเล่นนะครับผม ครับค่อยๆแกะดูกันนะครับข้างในมีอะไร เป็นของกินได้หรือเปล่า แต่บอกว่าไปแล้วนะว่าเป็นของเล่นนะครับ ครับผม นี่อ่ะถ้าเป็นของกินได้คือสายไหมหรือเปล่าครับผม มันคืออะไรมันคืออะไรนะครับผมมันคืออะไร ว่าจะเอามาครับ ทำ คลิปนะครับผมให้เพื่อนๆได้ ดูครับเจ๊สนุกสนานนะครับผม ก็ดูด้วยนะครับว่าเจ๊จะมาเล่นอะไรได้บ้างสำหรับตัวนี้นะครับผม ไปขึ้นไลฟ์สดนะครับผมสร้างสีสัน เฮฮาปาร์ตี้นะแต่ยังง่วงเหมือนเดิมหรือเปล่ายังง่วงเหมือนเดิมด้วยครับผม แล้วก็ ครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่า ไอ้ตัวเนี้ยเจ๊จะทำอะไรได้บ้างนะครับผม จะทำให้ทุกคนได้ดูเจ๊นะครับผมได้ ครับ มารับชมเจ๊ว่าเจ๊จะทำอะไรนะครับผมป้าบ อ่ะอันนี้ไม่ใช่เจ๊แล้วนะครับผม เจ้าตัวเนี้ย เจ้าตัวเนี้ย จะไม่ใช่เจ๊นะครับผม เดี๋ยวรอติดตามไปว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย จะมาทำอะไรกับเจ๊นะครับผม เดี๋ยวรอติดตามด้วยนะไอ้เจ้าตัวเนี้ยจะมาทำอะไรกับเจ๊นะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆฝากติดตามด้วยนะครับ ไอ้ไอ้ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ครับผมมาตั้งชื่อดีกว่าว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย ไอ้ผมเขียวผมทองผมแดงผมม่วงผมฟ้าฟ้าเนี่ย จะมาทำอะไรกับเจ๊ เขาเขามาดีหรือมาร้ายกับเจ๊นะครับเดี๋ยวมาติดตามไอ้เจ้าเจ้าหัวหลายสีนะครับผม มาช่วยกันตั้งชื่อสิครับฝากเม้นข้างล่างนะครับว่าจะให้จะให้ตัวเนี้ยชื่ออะไรเนี่ยเนี่ยจะให้ตัวเนี้ยชื่ออะไรเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยจะให้ชื่ออะไรดี ครับผม ไอเจ้าตัวเนี้ยจะมาดีหรือมาร้ายกับเจ๊เอ๋นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับไอเจ้าตัวเนี้ยครับผม สรุปแล้วจะให้มันชื่ออะไรดีไอเจ้าตัวเนี้ยไอไอเจ้า จะให้ตัวนี้ชื่ออะไรดีครับผม นะ ให้ชื่ออะไรดี ให้ชื่ออะไรดี เจ๊เอ๋ก็ยังไม่คิดไม่ออกเลยว่าตัวนี้จะชื่ออะไรนะครับผม ครับ ให้ตัวนี้ชื่ออะไรดีครับผม ครับนี่คือเจ๊เอ๋นะครับผม ตัวหัวแดงๆหงองๆนะครับหลายๆสีเนี่ยจะให้ชื่ออะไรดีครับผม เนี่ย ครับผมเดี๋ยวคอยดูกันนะครับ ว่าเขาจะมาดีหรือมาร้ายนะครับผม เขาจะมาทำอะไรเขาจะมาทำอะไรกับเจ๊เอ๋ครับผม ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมเจ๊เอ๋นะครับผม อ่า เขาจะมาทำอะไร จะให้เขาชื่อว่าอะไรดี คนนี้จะชื่ออะไรดีไอ้หัวหลายๆสีเนี่ย ครับผมเดี๋ยวเจ๊เอ๋จะดูคอมเมนต์นะครับว่าเพื่อนๆว่าจะให้ไอ้ตัวเนี้ยชื่ออะไร แล้วเขาจะมาดีหรือมาร้ายกับเจ๊เอ๋นะครับผม ครับ เดี๋ยวเจ๊เอ๋จะมีสองสองครับผม สองตัวนะครับละครให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม จะมี เล่นละครนะครับผมละครสั้นนะครับผม ครับก็ฝากด้วยนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้จะมาทำอะไรกับเจ๊เอ๋ <laughs> จะมาทำอะไรกับเจ๊เอ๋นะครับผมแล้วจะให้เจ้าตัวนี้ชื่ออะไรนะครับผม ฝากด้วยนะครับว่าจะให้เขาชื่ออะไรดีเจ้าตัวนี้นะครับผม ลองทายสิครับลองทายสิว่าตัวนี้จะมาเป็นมิตรจะมาเป็นเพื่อน จะมาทำอะไรกับเจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ก็คิดไว้นะครับสำหรับบทละครสั้นนะครับผม ครับ ไม่เกินยี่สิบนาที <laughs> ครับไม่เกินยี่สิบนาทีแล้วครับผม ก็อยู่ประมาณแปดนาทีถึงยี่สิบนาทีนะครับผม ก็ฝาก นะครับกดติดตามเจ้าตัวละครนี้นะครับกับเจ๊เอ๋ด้วยนะครับผมฝากไอ้เจ้าตัวนี้ กับเจ๊เอ๋ด้วยนะครับผม รักเจ๊เอ๋น้อยๆขอให้รักนานๆนะครับผม แล้วก็ฝากรักไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยนะครับผม <laughs> ฝากรักไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยเด้อ ครับผม อ้อลืมบอกไปนะครับว่าผมสั่งมาจาก Lazada เนี่ย บอกไปแล้วเนาะเออเก้าสิบแปดบาทบอกแล้วเนี่ยบอกไปแล้วว่าเก้าสิบแปดบาทครับผม สั่งมานะครับผมรวมค่าส่งแล้วเก้าสิบแปดบาทนะครับก็เป็นเอากินเอามาเอามาเล่นเอามาเล่น เอามาเล่นพอดีวันนี้เจ๊เอ๋ขายของมานะครับผมเหลือแหนมมา ก็ประมาณ สองแพ็ค สามแพ็คครึ่งเหลือมาสามแพ็คครึ่งเหลือมาสามร้อยห้าสิบบาทมีลูกค้าแบ่งไปห้าสิบบาท ครับผม อยากจะรู้จังเลยว่าเพื่อนๆจะตั้งชื่อว่าไอ้ตัวตัวเนี้ยว่าชื่ออะไรดีครับผมไอ้หัวแดงๆไอ้หัวหลายสี <laughs> จะให้มันชื่ออะไรดี จะให้มันชื่ออะไรดีนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับก็ขอบพระคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผมก็ ครับผมมีกิจกรรมนะครับให้เพื่อนๆได้ติดตามนะครับมากมายนะครับผมมีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผมที่บ้านบ้านจ๊ะเอ๋นะครับผมมีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วก็มีมี ทะเลน้ำจืดนะครับมีน้ำตกนะครับวังก้าเหลืองที่ลงไปให้ชมนะครับผมของลพบุรีนะครับผม ก็ที่ยังไม่ได้ไปเลยก็จะเป็นในเมืองเนาะเขตในเมืองพระปรางสามยอดวังนารายณ์ราชนิเวศนะครับเดี๋ยวจ๊ะเอ๋จะพาไปเนาะพาไปเที่ยววัด วัดนะครับผม ที่ไปแล้วก็จะเป็นวัดน้ำสุดนะครับผมพาไปไหว้หลวงพ่อทันใจแล้วนะครับเพื่อนๆ ครับฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับทุกคน รักผมด้วยนะครับ รักจ๊ะเอ๋แล้วก็รักผมด้วยนะครับ เจ๊ผมชื่ออะไรดีครับ ผมจะมาทำอะไรกับจ๊ะเอ๋ทุกคนรู้ไหมครับ ฝากด้วยนะครับ จุ๊บบุจุ๊บบุรักทุกคนนะครับ มิบ ครับรักจ๊ะเอ๋น้อยๆขอให้รักนานๆครับผมรักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ครับอย่าลืมนะครับผม ดูละครสั้นจ๊ะเอ๋นะ ติดตามจ๊ะเอ๋รักจ๊ะเอ๋นานๆนะครับผมคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ รีวิวของที่สั่งมาเก้าสิบแปดบาท กับกิจกรรมใหม่ๆของจ๊ะเอ๋นะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วพบกันนะครับผม